คุณคิดว่าก๊าซธรรมชาติของไทยพาเราไปไหนได้บ้าง วันนี้ ก๊าซธรรมชาติไม่ใช่แค่พลังงานทดแทนน้ำมัน แต่ก่อเกิดเป็นปิโตรเคมี วัตถุดิบที่นำไปสู่ผลิตภัณฑ์นานาชนิด ปตท.ริเริ่มและมุ่งมั่นสร้างมูลค่าเพิ่มก๊าซธรรมชาติ เป็นวัตถุดิบให้อีกหลากหลายอุตสาหกรรม เพื่อนำพาเศรษฐกิจไทยให้เติบโตบนเวทีโลก เราใช้ก๊าซธรรมชาติอย่างคุ้มค่า เพื่อเศรษฐกิจไทยแข็งแรง